สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จรรยาจะมาบอกแนวทางเนาะแนวทางลาว ลาวฮานอยวันนี้เนาะเป็นแค่แนวทางเนาะทุกคนเป็นแค่แนวทาง เนาะ ตัวแรกเป็นแปดนะคะ ตัวแรกเป็นแปดเนาะตัวที่สองก็แปดอีกเนาะ เป็นแค่แนวทางนะคะจรรยาบอกแค่เป็นแนวทางเนาะ แนวทางของ หุ้นเนาะหุ้นฮานอย หุ้นลาววันนี้เนาะลาววันที่ อ่ายี่สิบสี่ เดือนสิบเอ็ด สองห้าหกสี่พศนะคะสองห้าหกสี่เนาะ อ่าตัวแรกเป็นแปดนะคะตัวแรกเป็นแปดตัวที่สองแปดค่ะ แปดตัวเหมือนกับสามเนาะ จะเป็นแปดแปดแปดสาม สามสามนะคะ เราก็มาจุดธูปหน้าไอ้ไข่เนาะไอ้ไข่จรรยามีหิ้งไอ้ไข่เราก็ขอแนวทางไอ้ไข่จากไอ้ไข่เนาะไอ้ไข่วัดเจดีย์แล้วก็ ไอ้ไข่ อ่าวัดป่า ส่วนพุทธิชาติจากปราจีนบุรีเนาะอำเภอ นาดี ตำบลทุ่ง ทุ่งโพค่ะ มือก็จะสั่นๆหน่อยเพราะเราไม่มีที่ตั้งขากล้องเนาะ เป็นแค่แนวทางนะคะเห็นเลขอะไรก็ แล้วแต่เนาะ ความเชื่อ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ จรรยาก็ให้เป็นแนวทาง หุ้น วันนี้เนาะวันนี้ เราก็รอตัวที่อ่าสามเนาะตัวที่สามลุ้นว่าจะเป็นเลขอะไรเอ่ย แปดสามแปดแปด สามสามเนาะ ใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนปังๆเนาะมีโชค อ่าได้รับ โชคกับจรรยาเนาะโชคลาภกับจรรยา วันนี้เป็นแนวทางเนาะแนวทางลาว ฮานอยสามนอย แล้วก็มีมาเลด้วยนะคะวันนี้มาเล ลาวมาเลนอย เลขที่หนึ่งตัวแรกนะคะธูปเลขตัวแรกก็คืออ่าแปด แปด เลขเหมือนก็คือสามสามแปดสามเนาะเหมือนอีกตัวหนึ่ง รอตัวที่สามนะคะ ให้ทุกคนรอตัวที่สามลุ้นว่าจะเป็นเลขอะไรเอ่ย มาแล้วนะคะ ตัวที่สามมาจะเป็นศูนย์หรือเก้านะคะ จะเป็นศูนย์หรือเก้า น่าจะเป็นเก้านะ แปดแปดเก้า แปดสามเก้า สามสามเก้า หรือสามสามหก เป็นเก้านะคะ น่าจะเป็นเก้านะคะ เลขเก้านะคะ เก้านะคะ แปด แปดเก้า แปดสามเก้า สาม แปดหก แปดแปดเก้า แปดสามหก แปดสามเก้านะคะ สามสามเก้า สามสามหก เนาะ ค่ะ ก็เป็นแปดแปดเก้านะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้จรรยาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ